ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้ผมพูดถึงท่านนายกแก้ตัวให้ท่านนายกท่านผู้ชมบางท่านที่เป็นติ่งท่านนายกอาจจะปรับตัวไม่ทันนะตอนนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่ผมต้องตำหนิท่านนายกอาจจะไม่ใช่ท่านนายกโดยตรงแต่อาจจะเป็นขบวนการเครือข่ายท่านนายกหรือที่เขาเรียกว่าพวก พี เอ็ม โอ ซี Prime Minister Operation Center หรือพวก ไอ โอ ของท่านนายกช่วงหลังๆนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่เล่นโซเชียลมีเดียจะได้อ่านกระบวนการยุทธการทางข้อมูลข่าวสารที่ที่เราเรียกว่า ไอ โอ ที่ทักทำช่วงหลังๆเนี่ยล่าสุดเนี่ย ในช่วงที่คะแนนเสียงท่านนายกเริ่มตกและท่านนายกกำลังถูกตั้งข้อสงสัยว่าควรหรือไม่ควรทำไมถึงดื้อด้านอยู่เป็นนายกนอกจากจะครบแปดปีแล้วยังจะต้องดิ้นรนต่อไปเพื่อที่หาทางที่จะอยู่ต่ออีกก็เลยมีขบวนการ ไอ โอ ที่งวดนี้กระทำการอุกอาจมากทุเรศทุรังบัดซบงวดนี้แอบอ้างสถาบันเบื้องสูงในทำนองที่ว่าท่านผู้ชมครับเหตุผลที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องเป็นนายกต่อไปก็เพราะว่ารัชกาลที่เก้าสั่งเสียฝากแผ่นดินไว้ให้ลุงตู่ดูแลท่านผู้ชมครับหลายท่านเคยเห็นผมเห็นแล้วผมอึ้งผมไม่นึกเลยว่าเขาเล่นโหนเจ้ากันอย่างแรงขนาดนี้มีการ copy paste ข้อความอันนี้ส่งต่อๆกันทางโซเชียลมีเดียส่ง Facebook ไลน์กลุ่มกันเป็นวงกว้างท่านผู้ชมครับเรื่องนี้อันตรายมากสุ่มเสี่ยงมากต่อสถาบันเดี๋ยวผมจะเล่าเนื้อความให้ฟังเนื้อความเนี่ยยาวเป็นหน้ากระดาษเลยผมสรุปให้ฟังเป็นข้อๆแล้วกันข้อแรกเขาเริ่มต้นด้วยคำว่าลุงตู่มีดีอะไรโดนไล่ถูกประนามหยามเหยียดสารพัดแต่ทำไมลุงจึงต้องอดทนอยู่ตรงนี้กันนะอยากรู้ตามหาความจริงกันข้อที่สองเขาก็เล่าถึงเรื่องการเข้ารัฐประหารบอกว่าลุงนี่ไม่อยากจะเข้ามาทำงานหรอกแต่มันดันมีพวกล้มเจ้าอยากเปลี่ยนแผ่นดินอยากเปลี่ยนการปกครองอยากเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเพื่อการนิรโทษกรรมให้นักโทษหนีคดีพยายามเข้ามาใฝ่หาอำนาจทางการเมืองเพื่อบรรลุเป้าหมายผมได้เคยพูดให้ท่านผู้ชมฟังแล้วใช่ไหมว่าประเด็นของการเข้ามามีอำนาจเนี่ยคือประเด็นของการที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณผู้แกนนำกปปสกับลุงตู่นั้นสมรู้ร่วมคิดกันสร้างความวุ่นวายขึ้นมาแล้วให้ลุงตู่ปฏิวัติผมเคยพูดแล้วใช่ไหมฮะท่านผู้ชมมีหลักฐานออกมามีสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นข้อกล่าวอ้างของการที่ลุงตู่เข้ามาเพราะว่ามีขบวนการล้มเจ้ามีการจะมีการนิรโทษกรรมสุดซอยนั้นไม่เป็นความจริงขบวนการล้มเจ้าเนี่ยมีมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมีและถ้าผมจำไม่ผิดในยุคที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเสนาธิการฐานบกเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเสเสฐานบกช่วงนั้นก็มีขบวนการล้มเจ้า ดาตอร์ปิโดออกมาใช้คำพูดหยาบคายหมิ่นประมาทจับจ้วงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าผมต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดไม่ใช่ลุงตู่พูดลุงตู่เป็นเสนาธิการฐานบกพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นผู้บัญชาการฐานบกเงียบเฉยจนกระทั่งผมมาพูดบนเวทีผมทหารถึงมีการขยับเข้าไปแจ้งความกับตำรวจผมก็โดนข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเคยเล่าให้ฟังไปแล้วผมไม่เล่าทวนอีกแล้วกันแต่ในที่สุดศาลฎีกาก็สั่งยกฟ้องผมนอกจากนั้นแล้วก็จะพูดไปเรื่อยมีการแบ่งแยกดินแดนโน่นนี่นั่นแล้วก็สรุปว่าแล้วจะให้ลุงตู่นั่งเฉยได้ไงใน ไอ โอ ตรงนั้นพูดว่าเมื่อรูปการเป็นเช่นนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงตระหนักดีและหวั่นพระราชหฤทัยมาตลอดทรงห่วงใยความปลอดภัยของบ้านเมืองและประชาชนจึงรับสั่งฝากแผ่นดินไทยไว้กับลุงทหารของพระราชาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลุงจึงถวายคำสัตย์ตามคำรับสั่งถ้าไม่ใช่ด้วยเหตุนี้ลุงจะไม่เข้าสู่การเมืองอย่างแน่นอนหยุดพักกันสักนิดหนึ่งหยุดพักกันสักนิดหนึ่งโอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่ละเพราะถ้า ไอ โอ เขียนมาอย่างนี้เนี่ยผมว่าอิบอายแน่นอนงานนี้ ไอ โอ เนี่ยอยากจะสร้างความชอบธรรมให้ลุงตู่อยู่ก็ใช้วิธีการที่คิดไม่ถึงว่าทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งโกหกพกลมแบบนี้วิทยาท่านผู้ชมครับข้อความเมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยขัดแย้งกันเองเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การเลือกตั้งทั่วไปเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ สาม ปีหลังรัชกาลที่เก้าสวรรคตและเกือบ ห้า ปีหลังรัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด แล้วแปลว่ายังไงผมว่าข้อมูลตัวเลขก็ผิดแล้วสรุปง่ายๆว่าพวกนี้จงใจที่จะดึงโดยเฉพาะยิ่งเสียมากคือดึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเข้ามาเกี่ยวข้องว่าฝากฝังแผ่นดินให้ลุงตู่เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาตามผมมาเรื่องนี้ข้อที่สาม ไอ โอ ยังพูดต่อลุงอยู่เพราะเป็นยุคเปลี่ยนแผ่นดินบ้านเมืองต้องการคนซื่อสัตย์สุจริตคนไม่ชอบไม่เข้าใจพากันมีอคติตำหนิลุงไม่เหมาะสมไม่ควรแต่ขุนศึกอย่างลุงอยู่บนหลังม้าแล้วมันก็ต้องสู้สุดใจใจลุงวางดาบลงจากหลังม้าในขณะที่ข้าศึกศัตรูของแผ่นดินยังเหิมเกริมอยู่รอบด้านมันทำไม่ได้ประกอบกับมีช่วงผลัดเปลี่ยนแผ่นดินอีกเรียกว่าเป็นยุคที่บ้านเมืองกำลังอ่อนแอและอ่อนไหวต่อสถานการณ์รอบด้านจึงจำเป็นต้องมีคนที่ซื่อสัตย์สุจริตต่อบ้านเมืองมาทัดทานค้ำจุนไว้ลุงจึงจำเป็นต้องแม่เป็นแม่ทัพนำศึกต่อไปตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมคนที่คิดคำพูดเหล่านี้คิดกระบวนทัศน์ในการอธิบายความจำเป็นที่ลุงตู่ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีนี้เป็นคนที่จับจ้วงต่อสถาบันกษัตริย์มากคำถามมีอยู่ว่าคุณไปได้ข่าวมาจากไหนว่ารัชกาลที่เก้าฝากฝังแผ่นดินให้ลุงตู่ในการเข้าเฝ้านั้นจะมีคนที่อยู่ด้วยแล้วทำไมคำพูดนี้ถึงมาออกในช่วงที่ลุงตู่คะแนนเสียงตกต่ำนี่คุณคิดวิธีไม่ออกแล้วเหรอเนี่ยถึงคิดวิธีค่อนข้างจะหน้าด้านมากแล้วลากเอาสถาบันกษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกข้อหนึ่ง ไอ โอ เขียนว่าลุงตู่เป็นคนดีแต่คนรอบข้างเป็นนักการเมืองเฮงซวยท่านผู้ชมครับนี่มันย้อนแย้งกันหรือเปล่านักการเมืองรอบด้านเป็นคนเฮงซวยและที่ลุงตู่เป็นนายกได้ไม่ใช่เพราะเป็นเพราะไม่ใช่เพราะพวกนักการเมืองเหรอไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาก็นักการเมืองอ่ะและนักการเมืองเป็นคนเฮงซวยแล้วลุงตู่เสือกมาเป็นนายกทำไมล่ะก็รู้ว่าเขาเฮงซวยแล้วเสือกมาเป็นทำไมอ๋อมาเป็นก็เพราะว่าได้รับการฝากฝังแผ่นดินไว้จากรัชกาลที่เก้านี่ไงท่านผู้ชมโอ้เท่ซะไม่มีดีนะท่านผู้ชมเป็นขุนศึกขี่ม้าออกมาไม่ยอมถอยคนที่เขียนไอโอคุณต้องรู้นะลุงตู่คุณไม่เคยออกรบนะไม่เคยออกรบนะไม่เคยทั้งลุงป้อมลุงตู่ลุงป๊อกไม่เคยออกรบไม่เหมือนทหารสมัยโบราณไม่เหมือนทหารยุคก่อนที่เขาออกรบเขารบที่เวียดนามเขารบโน่นเขารบนี่ลุงตู่ลุงป้อมและลุงป๊อกท่านผู้ชมครับเป็นนักการเมืองเต็มตัวเอาดีใส่ตัวเองก็เพราะว่าใช้อ้างว่านักการเมืองมันเฮงซวยโยนขี้บนนักการเมืองหมดแต่ตัวเองให้นักการเหยียบหัวนักการเมืองเพื่อขึ้นมาเป็นใหญ่นี่ผมพูดผมไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ผมคิดว่า ไอ โอ ชุดนี้ใช้ไม่ได้และมีอีกเขียนว่าลุงเข้ามาบริหารตั้งหน้าตั้งตาฟื้นฟูพัฒนาประเทศไทยไทยรับผิดชอบหนักอยู่คนเดียวคุณเขียนเองคุณยังไม่รู้ว่าคุณเขียนแล้วด่าตัวคุณเองก็เพราะว่าลุงรับผิดชอบอยู่ตัวคนเดียวไงบ้านเมืองมันถึงอิบหายกันจนทุกวันนี้อะไรอะไรก็ลุงทั้งนั้นรวบอำนาจมาที่ตัวลุงรวบอำนาจมาที่ตัวลุงแต่พอผิดพลาดทีไรก็โยนออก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 ยังเขียนต่อว่าทุกวันนี้ลุงจึงรับผิดชอบหนักอยู่คนเดียวทุกด้านอ้างถึงโควิดลุงรับคนเดียวผมวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของโรคระบาดนี้มาหลายครั้งแล้วจำได้ไหมท่านผู้ชมที่ผมบอกการระบาดรอบที่สามลุงตู่ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ทั้งนั้นที่รู้อยู่แล้วว่ารอบที่สามกำลังมาก็ยังอนุญาตให้คนกลับไปเที่ยวบ้านสงกรานต์นั่นคือจุดเริ่มต้นของการระบาดที่แท้จริงแต่ใน ไอ โอ ไม่ยอมพูดถึงทำไมคุณถึงสอบตกอย่างเงี้ยไหนๆคุณจะทำ ไอ โอ ทั้งทีแล้วเนี่ยคุณแฟร์ซะหน่อยเอาข้อเท็จจริงมาลงซะหน่อยข้อแปดหลักการข้อแปดที่ผมย่อมาให้ท่านผู้ชมฟังที่ลุงตู่ไม่ลาออกเพราะเป็นทหารของพระราชาต้องอยู่เพื่อประเทศชาติและราชบัลลังก์สรุปแล้วประเทศไทยเนี่ยมีลุงตู่คนเดียวใช่ไหมที่รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์คนอื่นแม่งเป็นกบฏไปหมดแล้วไงมีลุงตู่คุณคนเดียวใช่ไหมแล้วผมเนี่ยไม่ได้รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์หรือไงและพี่น้องทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายนี่ที่เขารักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์รักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ารักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบคุณเอาเข้าไปไว้ที่ไหนก็คือสรุปง่ายๆว่าถ้าจะให้ชาติอยู่รอดสถาบันกษัตริย์อยู่รอดราชบัลลังก์อยู่รอดก็ต้องลุงตู่เฮ้ยผมว่าคุณเพ้อเจ้อชิบหายนะไหนๆคุณทำ ไอ โอ แล้วเนี่ยทำให้มันแนบเนียนกว่านี้หน่อยไหมเขาเขียนว่าทำไมไม่ลาออกตอบแทนลุงได้เลยว่าที่ลุงพูดเสมอว่าไม่ออกไม่ใช่ลุงดื้อและหน้าด้านอยู่ตามที่พวกสามกีบมันด่ากันแต่เพราะบ้านเมืองยังไม่เข้ารูปเข้ารอย ยังไม่สงบเรียบร้อยมั่นคงยังมีเสี้ยนหนามใช่ว่าลุงอยากให้เป็นเช่นนี้เสียเมื่อไหร่ถ้าไม่ใช่เพราะต้องอยู่เพื่อประเทศชาติราชบัลลังก์ประชาชนการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนทัพกลางศึกไม่มีใครเขาทำกันนอกเสียจากว่าแม่ทัพจะกลายตายกลางสมรภูมิรบและจะมีใครจะเหมาะสมกว่าและไว้ใจได้ในเวลาหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้คนรักชาติศาสน์กษัตริย์จึงอยู่เคียงข้างลุงเพื่อช่วยกันค้ำจุนราชบัลลังก์ปกป้องราชอาณาจักรไทยอยู่อย่างทุกวันนี้ท่านนักเขียนที่เขียน ไอ โอ แผ่นนี้ผมยกตัวอย่างแล้วไงวันที่ดาตอร์ปิโดออกมาจับจ้วงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าลุงตู่นั่งเฉยเฉย แล้ววันนี้คุณมาเทิดทูนเชิดชูว่าลุงตู่นี่ต่อสู้เพื่อสถาบันกษัตริย์คุณหยุดดึงเจ้ามาเกี่ยวข้องได้ไหมคุณต้องหยุดดึงเจ้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าข้อแรกผมจะเล่าประวัติศาสตร์ตำนานให้คุณฟังนิดหนึ่งคุณจะได้เข้าใจประเด็นจากข้อความและภาพที่ส่งต่อแพร่หลายข้างต้นที่ผมเล่าให้คุณฟังมีภาพด้วยนะเดี๋ยวมาภาพขึ้นให้ทำให้ผมแล้วเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็คือการแอบอ้างว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงฝากฝังประเทศชาติเอาไว้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเฮ้ยมีใครได้ยินบ้างพระองค์ท่านไม่เคยฝากฝังแบบนี้ผมจะเอาเหตุผมมาให้ฟังยุคที่พระมหากษัตริย์ฝากฝังประเทศชาติเอาไว้มีอยู่รัชกาลเดียวคือรัชกาลที่สี่ก่อนพระบาท ก่อนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะจะสิ้นสวรรคตทรงฝากแผ่นดินไว้กับขุนนางเพราะขณะนั้นองค์สยามมงกุฎราชกุมารยังทรงพระเยาว์มากขุนนางใหญ่ที่ทรงฝากฝังไว้นั้นมีความสัมพันธ์ถึงขั้นผูกญาติเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยมานานเดี๋ยวผมจะย้อนประวัติศาสตร์ให้ท่านผู้ชมฟังเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีที่แล้วระหว่างการผลัดแผ่นดินรัชกาลที่สี่ไปยังรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเริ่มประชวรและมีพระอาการหนักขึ้นเรื่อยๆด้วยความห่วงใยต่อพระโอรสธิดาและพระราชวงศ์ทั้งหลายอาจจะมีผู้แย่งชิงอำนาจเมื่อแผ่นดินสิ้นกษัตริย์ทรงทราบดีว่าข้าราชการที่อำนาจมากที่สุดในเวลานั้นคือเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค <coughs> จึงรับสั่งกับพระยาบุรุษรัตนราชพัลลภผู้เฝ้าพยาบาลอยู่ตลอดให้ไปบอกเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ว่าข้าให้เรียนคุณศรีสุริยวงศ์ข้าเป็นคนลูกมากรากดกแล้วลูกยังเล็กเด็กอยู่ไหนๆคุณศรีสุริยวงศ์ก็ได้อุปถัมภ์บำรุงข้ามาถ้าไม่มีตัวแล้วขอให้คุณศรีสุริยวงศ์อุปถัมภ์บำรุงลูกข้าเหมือนอย่างตัวข้าขออย่าให้มีพยานอันตรายเป็นที่กีดขวางด้วยการแผ่นดินถ้าจะมีความผิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นข้อใหญ่ขอแต่ชีวิตไว้ให้เป็นแต่โทษเนรเทศเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคก็กราบทูลว่าท่านได้สั่งให้ทหารล้อมวังตั้งกองรักษาการพระบรมราชวังและพระตำหนักสวนกุหลาบที่เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์คือรัชกาลที่ห้าอายุเพียงสิบห้าพรรษาประทับเรียบร้อยแล้วยังมีพนักงานตำรวจทหารอย่างยุโรปประจำหน้าที่ทุกแห่งรัชกาลที่สี่ทรงรับสั่งให้พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าโสมาวดีแจ้งแก่เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ว่าการเลือกพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ขอให้เอาความมั่นคงของประเทศเป็นเรื่องสำคัญขอให้พระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางข้าราชการที่ปรึกษาประชุมกันให้ดีพระองค์ทรงมีความปรารถนาเดียวกันคือต้องการให้ บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขต่อไปเท่านั้นทั้งยังสั่งให้พระยาศรีสุนทรโวหารเขียนกระแสรับสั่งนี้เป็นลายลักษณ์อักษรไปอ่านในที่ประชุมเสนาบดีในเช้าวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทเวศวัชรินทร์ซึ่งเป็นพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ที่มีพระชนมายุมากกว่าพระองค์อื่นๆพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิทซึ่งเป็นพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ในราชการและเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ในช่วงบุญนาคอัครเสนาบดีที่สมุพระกลาโหมหัวหน้าข้าราชการทั้งปวงเข้าเฝ้าพร้อมกันที่พระแท่นพระแท่นบรรทมโดยพระองค์มีพระบรมราชโองการมอบราชกิจในการดูแลพระนครแด่ทั้งสามท่านพร้อมตรัสว่า ขอให้ผู้ใหญ่ทั้งสามได้ช่วยกันดูแลบ้านเมืองต่อไปให้ทูลพระเจ้าเป็นองค์ใหม่เอาธุระรับฎีกาของราษฎรผู้มีทุกข์ร้อนดังที่พระองค์เคยปฏิบัติมาโดยไม่ทรงเอ่ยวาจาให้ผู้ใดขึ้นครองราชย์แทนพระองค์จากนั้นจึงสวรรคตการผูกญาตินั้นต่อมาพระนางเจ้าสุขุมารศรีพระราชเทวีซึ่งเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่กับเจ้าจอมมารดาสำลีจากตระกูลบุญนาคได้ทรงไปเป็นพระมเหสีของรัชกาลที่ห้าโดยดำรงพระอิสริยยศเป็นพระนางเจ้าพระราชเทวีนี่คือเหตุการณ์การฝากฝังเหตุการณ์เดียวเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบสามปีที่แล้วเรากลับมาถึงวันนี้ยุคปัจจุบันในขณะที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงประชวรมากเป็นระยะเวลาที่องค์สยามมงกุฎราชกุมารพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงเจริญพรรษากว่าหกสิบปีแล้วทรงมีพระพรรษาสูงกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซะอีกทรงได้รับการฝึกอบรมมีความพร้อมที่จะดูแลแผ่นดินได้ด้วยตัวเองดังนั้นการที่มีบุคคลเข้าเฝ้าเป็นทางการเป็นสาธารณะไม่มีทางที่จะเกิดกรณีสั่งเสียฝากฝังแผ่นดินที่สำคัญรัชกาลที่สิบไม่ใช่รัชกาลที่ห้าที่อายุเพียงสิบห้าปีพระองค์ท่านทรงมีพรรษาแก่กว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหากเกิดขึ้นจริงทำไมไม่มีข่าวปรากฏมาก่อนเลยทั้งที่ผู้อยู่ในที่ในเฝ้านั้นเข้าเฝ้านั้นผู้เห็นในการมีจำนวนไม่น้อยการกระทำของ ไอ โอ แอบอ้างสถาบันเรื่องนี้ว่าทรงฝากฝังแผ่นดินไว้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเรื่องที่เสียหายกับสถาบันอย่างชนิดยอมรับไม่ได้เลยทั้งทั้งที่สถาบันนั้นอยู่เหนือการเมืองและไม่ได้ฝักฝ่ายฝ่ายใดคุณยิ่งแพร่กระจายเรื่องนี้ออกไปฝ่ายที่เกลียดพลเอกประยุทธ์ก็จะพลอยจงเกลียดจงชังรัชกาลที่เก้าไปด้วยคุณทำอะไรคุณไม่ได้คิดเลยเหรอพวกคุณเนี่ยจะทำ ไอ โอ ทั้งทีคุณจะอวยพลเอกประยุทธ์ว่าเหมาะสมที่เป็นนายกต่อไปก็หาวิธีอวยอย่างอื่นสิแต่คุณอย่าโหนรัชกาลที่เก้าแล้วคุณก็แอบอ้างเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วผมเอาตัวอย่างให้คุณดูแล้วว่าทำไมรัชกาลที่เก้าต้องฝากฝังแผ่นดินไว้กับพลเอกประยุทธ์คุณบ้าไปหรือยังก็ในเมื่อรัชกาลที่สิบพระองค์ท่านตอนนั้น พระองค์ท่านหกสิบกว่าพรรษาพระองค์ท่านฝึกงานกับพระเจ้าอยู่หัวมาตั้งนานตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กสมัยที่พระองค์ท่านออกไปอยู่ตามป่าไปตามเรื่องโครงการด้านดำริทั้งหลายซ้อนท้ายรถอีแตนที่ขับไถนาพลเอกประยุทธ์อยู่ตรงไหนนะตอนนั้นน่ะยังไม่รู้เรื่องชาติบ้านเมืองเลยแม้แต่นิดเดียวเฮ้ยคุณทำอะไรคุณระวังตัวหน่อยสิพลเอกประยุทธ์ผมไม่รู้ท่านรู้เรื่องนี้หรือเปล่าถ้าท่านรู้เนี่ยท่านรู้ท่านต้องสั่งให้หยุดเดี๋ยวนี้บอกหยุดได้แล้วเลยอย่าได้ใช้สถาบันกษัตริย์มาเป็นเครื่องมือให้ความชอบธรรมเนี่ยพวกคุณจะอยู่ต่อคุณอยากอยู่ต่อพวกคุณอยากอยู่ต่อเพราะความหลงในอำนาจอยากใหญ่ นี่คือเรื่องที่ผมต้องพูดไม่พูดไม่ได้เอาเหตุผลข้อเท็จจริงที่ผมอธิบายฟังแล้วลองใช้สติปัญญาตรึกตรองดู วันนี้เราก็ยังมีขบวนการล้มเจ้าอยู่ไหนคุณอ้างมีขบวนการล้มเจ้าแล้วพลเอกประยุทธ์ทำอะไรบ้างอะทุกวันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมปิยบุตรแสงกนกกุลอาจารย์ต่างๆในธรรมศาสตร์ก็ยังไม่ต้องการกษัตริย์เหมือนเดิมแล้วพลเอกประยุทธ์ทำอะไรบ้างล่ะเห็นหรือยังผมรับไม่ได้เรื่องนี้แล้วผมขอร้อง ไอ โอ ทั้งหลายพวกคุณหยุดสักทีได้ไหมคุณจะใช้วิธีไหนคุณจะอวยยังไงก็ตามเรื่องของคุณแต่คุณอย่าเอาสถาบันกษัตริย์มาสร้างความชอบธรรมให้คุณได้อยู่ต่อคุณจะได้อยู่ต่อไม่ได้อยู่ต่อขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณถ้าคุณบริหารชาติบ้านเมืองไปด้วยความซื่อสัตย์จริงๆวันนี้เนี่ยไม่จริง เรื่องวัคซีนเงินเข้ากระเป๋าใครเรื่องไอยาฟาวิบ้าเนี่ยที่คุณเอามาแถลงข่าวว่าจะต้องสั่งซื้อตั้งไม่รู้กี่ร้อยกี่ร้อยล้านเม็ดจนกระทั่งวันนี้ไม่มีใครใช้ทั่วทั่วโลกแล้วแล้ววันนี้พวกคุณก็ไม่พูดไอ้ยาบ้านี่แต่คุณสั่งซื้อไปแล้วเงินเข้ากระเป๋าใครวะนี่ไงคือถ้าคุณบริหารชาติบ้านเมืองด้วยความโปร่งใสประชาชนมีความหวังมองเห็นอนาคตลูกหลานเขา มีการศึกษาที่ดีและเดี๋ยวผมจะพูดต่อในเรื่องการศึกษาของเด็กแม้กระทั่งการที่จะให้ประชาชนพึ่งพาตัวเองด้วยฟทจ ก็ไม่มีไม่มีหลักการปล่อยให้หมอแก่ๆซึ่งไม่รู้คุณมีผลประโยชน์ด้วยหรือเปล่ากำหนดวิถีทางรักษาประชาชนด้วยวิธีทางยาฝรั่งซึ่งคุณรับค่าคอมมิชชั่นกันเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ต้องพูดถ้าเราว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของรัฐบาลหรือว่าเป็นช่วงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเหน็ดเหนื่อยใจอย่างมากที่สุดผมเชื่อว่าท่านมีความทุกข์ใจมาก พอสมควรก็เป็นปกติธรรมดาก็คงจะไม่ผิดความจริงไปแล้วครับด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็มีกระบวนการหลายอย่างที่รัฐบาลเตรียมต่อสู้กลับมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ท่านตั้งท่าที่จะสู้ให้ตั้งแต่ท่านว่าจ้างดรเสรีวงษ์มณฑานะฮะและคุณเกษมสันต์นะฮะออกมาเป็นที่ปรึกษาหรือดำเนินการที่จะจัดการในเรื่องของโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อเชียร์ตัวท่านถึงกับจัดงบประมาณประมาณ ร้อยสองร้อยล้านบาทให้เอาไปจัดการซึ่งร้อยสองร้อยล้านบาทนี้ก็คงจะเป็นการซื้อสื่อโฆษณาหรือไปจ่ายเงินจ่ายทองให้คอลัมนิสต์ช่วยเชียร์ท่านนายกล่าสุดท่านผู้ชมครับรัฐบาลก็แน่นอนที่สุดท่านนายกต้องรับทราบหรือเป็นคนสั่งการก็ตัดสินใจที่จะดึงทีมงานจากท็อปนิวส์ซึ่งประกอบด้วยคุณกนกคุณธีระนะฮะแล้วก็คุณ สันติสุขมโรงศรีนะฮะคุณสถาพรเกื้อสกุลนะฮะซึ่งเป็นดาราใน ช่องท็อปนิวส์เข้ามาเพื่อที่จะมาร่วมมือกับโทรทัศน์ช่องห้าในการผลิตข่าวพลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ททบห้ากับนายแพทย์ชัยวัฒน์เตชะไพฑูรย์ประธานกรรมการบริหารบริษัท Galaxy Multimedia Corporation เซ็นสัญญากันคือสรุปง่ายๆว่าอ้างว่าเพื่อผลักดันเรตติ้งของช่องห้าโดยการดึงตัวคุณกนกรัฐวงศ์สกุลคุณธีระธัญไพบูลย์ผู้ดำเนินดำเนินรายการข่าวเข้มและเล่าข่าวขันซึ่งเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวแม่เหล็กของสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีดึงเอาคุณสันติสุขมโรงศรีผู้ดำเนินรายการข่าวมีคนและข่าวเป็นข่าวดึงคุณสถาพรเกื้อสกุลผู้ดำเนินรายการผ่าประเด็นโลกและผ่าประเด็นร้อนส่วนคุณอัญชลีไพรีรักษ์นั้นก็ยังคงอยู่ท็อปนิวส์เหมือนเดิมก็คือว่าเปิดแนวรบทั้งสองด้านด้านหนึ่งคือโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมซึ่งต้องไปพึ่งพาบารมีของบริษัท Direct ที วี แต่ตอนนี้เห็นคุณอัญชลีบอกว่าลงใน Facebook เธอบอกว่าได้มีการไปก่อสร้างสำนักงานแล้วมีทั้งสตูดิโอสองห้องมีสตูดิโอหนึ่งห้องสตูดิโอใหญ่สองห้องสตูดิโอเล็กสองห้องเริ่มลงเสาเข็มกันแล้วคือทำงานใหญ่โตเน้นที่ฮาร์ดแวร์ผมก็จะขอเตือนคุณอัญชลีนิดหนึ่งในฐานะเป็นรุ่นน้องผมและเป็นคนที่ผม รักใคร่ชอบพอบอกว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยไม่สำคัญหรอกมันสำคัญที่ซอฟต์แวร์สำคัญที่คุณภาพบุคคลและผมจะเตือนไปจนถึงทุกๆท่านที่เพิ่งย้ายไปช่องห้าว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเวลาคุณออกมาปกป้องอะไรก็ตามหรือโปรโมทสินค้าใดก็ตามเนี่ยทั้งคนหรือทั้งสินค้าเนี่ยต้องเป็นของที่มีคุณภาพถ้าของไม่มีคุณภาพคุณปกป้องให้ตายก็ไม่มีประสบผลสำเร็จคุยทุกเรื่องสนธิใช้ห้องทำงานผมห้องนี้ออกรายการถ้าจะทำเป็นทีวีก็ได้ไม่เป็นไรผมก็สามารถจะจัดเวลาเลยพอผมจบรายการคุยทุกเรื่องสนธิก็จะมีอะไรเข้ามานั่งพูดต่อไปมีการตัดต่อภาพก็คือพูดง่ายๆว่าซอฟต์แวร์อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ต้องมีอาคารยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าท่านผู้ชมครับผมก็เห็นใจนะครับเพราะว่าเมื่อเขาพูดบอกว่าต้องการที่จะเอามา up level ช่องห้าเรามาดูเลเวลช่องห้ากันหน่อยท่านผู้ชมครับเรตติ้งช่องห้าเนี่ยโทรทัศน์ทั้งหมดท่านผู้ชมมีสิบแปดช่องช่องห้าอยู่อันดับที่สิบแปดครับ ที วี ดิจิทัล วอทช์ ดอท คอม ระบุว่าช่องห้ามีเรตติ้งทีวีดิจิทัลอันดับรั้งท้ายอย่างยาวนานเป็นมานานแล้วช่องห้าโลบวยเลยล่าสุดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเรตติ้งเฉลี่ยของช่องห้าอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด อยู่อันดับสิบแปดอันดับสุดท้ายจากสิบแปดช่องที่วัดเรตติ้งเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นให้ดูนะฮะเอาภาพให้ดูเรตติ้งปีล่าสุดอยู่อันดับสิบแปดปีหกสามอันดับสุดท้ายเช่นกันเรตติ้งคือ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด หกสอง เรตติ้งเฉลี่ยอันดับ ยี่สิบเอ็ด จำนวน ยี่สิบห้า ช่อง เรตติ้งอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้า และพบว่าตัวเลขของคนที่มาดูช่องห้านั้นยิ่งวันยิ่งลดลงลดลงลดลงผมเห็นใจทีมงานคุณกนกหรือใครก็ตามเพราะว่าการออกมาปกป้องใครคนใดคนหนึ่งนั้นต้องปกป้องบนพื้นฐานในความเป็นจริงจะเชียร์จะอวยนายกยังไงก็ตามก็ต้องบนพื้นฐานในความเป็นจริงและที่สำคัญที่สุดต้องถามตัวเองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนที่มีคุณภาพจริงเหมือนอย่างที่คุณจะพูดหรือจะเชียร์หรือเปล่าในบางเรื่องอาจจะใช่แต่ในหลายๆเรื่องมันไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นแล้วผมเห็นใจเพราะว่าข้าวต้องซื้อไฟต้องจ่ายค่าใช้จ่ายต้องมีเพราะฉะนั้นบางครั้งก็จำเป็นต้องเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยสรุปง่ายๆว่าตอนนี้มี ไอ โอ ทางโทรทัศน์เชียร์ท่านนายกอยู่สองช่องช่องแรกคือ Top News ซึ่งณวันนี้ก็น่าจะเป็นคุณอัญชลีไพรีรักษ์เป็นหัวหอกอยู่ที่นั่นอันที่สองก็คือใช้วิธีพองถ่ายทีมงานที่สำคัญมาอยู่ที่ช่องห้าแต่ยังไงน่าจะดีขึ้นเพราะช่องห้ามันบ๊วยสุดทำทำยังไงมันก็คงจะต้องดีกว่าเก่าเพราะก็ต้องยอมรับว่าคนที่ไปแต่ละคนเขาก็มีแฟนประจำของเขาจำนวนหนึ่งพอประมาณก็เลยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งก็ต่อต่อมาไปไปมาแล้วตอนนี้ท่านนายกก็เลยตอนสมัยที่สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านนายกตั้งดรเสรีและเกษมสันต์ขึ้นมาก็ต้องการที่จะช่วยเสริมความเข้าใจประชาชนทำทั้งคู่มือประชาชนคู่มือชุมชนท่องช่องทางติดต่อสายด่วนไลน์แอปพลิเคชันเว็บไซต์หลายๆอย่างทำไปหมดเหมือนกันเอามาเชื่อมสิ่งที่ดรเสรีคุณเกษมสันต์ทำเอามาเชื่อมต่อต่อช่องห้ารุ่นใหม่ยุคปรับเรตติ้งนะผมมายุคปรับเรตติ้งนะฮะแล้วไปโยงไปจนถึงท็อปนิวส์วันนี้นายกรัฐบาลไม่ต้องการพึ่ง Nation ที วี ต่อไปละเพราะ Nation ที วี เป็นปฏิปักษ์ตรงกันข้ามกับ Top News ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลัง Top News คือคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมเป็นคนที่วิ่งเต้นติดต่อเจรจาครั้งหนึ่งก็เป็นคนที่ทำงานให้กับลุงป้อมเพื่อเอา Nation ที วี มา back ลุงป้อมพอวันนี้แตกกับ Nation ที วี ลุงป้อมกับลุงตู่แตกเอาตายละเงินอยู่ที่ลุงตู่เพราะลุงตู่กำลังเดือดร้อนต้องการคนไปช่วยเหลือคุณสนธิญาณก็เลยเข้าไปเป็นที่ปรึกษาของลุงตู่ปกติธรรมดาผมไม่ได้ว่าอะไรทั้งสิ้นคนอยู่ในอาชีพเดียวกันถ้าไปได้ดีถ้ามีเงินมีทองใช้ก็ผมก็ดีใจด้วยผมก็อยู่ของผมอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เตรียมตัวดูช่องห้าในยุคปรับปรุงใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าดูให้ดีๆแล้วผมว่าก็ไม่ได้ต่างกว่าช่องท็อปทีวีหรอกเหมือนกันคืออวยนายกลูกเดียวปกป้องนายกองครักษ์พิทักษ์นายกทางสื่อมวลชนขยายความจากท็อปทีวีท็อปนิวส์ท็อปทีวีมากลายเป็นช่องห้าไปละก็สรุปง่ายๆว่าเพิ่ม channel ออกมาผมว่าจะให้ดีถ้าท่านนายกดีท่านลองหามีสปอนเซอร์ท่านเยอะนี่ให้ก็ไปซื้อนะฮะทีวีดิจิทัลสักช่องกันแล้วกันเหมือนกับครั้งหนึ่งคุณสนธิญาณพยายามจะ ร่วมมือกับช่องสิบแปดแต่เจรจาตกลงกันไม่ได้นะวันนี้คุณแอนจักรพงศ์ซื้อไปเรียบร้อยแล้วลองเจรจาคุณฉายดูสิเผื่อคุณฉายก็จะขายทิ้งท่านนายกแอบจัดงบประมาณอันหนึ่งมาก็ได้ไปซื้อ Nation ที วี กลับไปอยู่ Nation ที วี แต่ยังไงก็ตามผมก็ยังเชื่อนะท่านผู้ชมว่าพวกนี้เข้าไปช่องห้าเรตติ้งจะดีขึ้นเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือมันต่ำเลี่ยดินแล้วทำยังไงก็ต้องดีขึ้นแน่นอนขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันนะครับอวยกันให้ไส้แตกเลยก็แล้วกันผมนี่ก็จะอยู่อย่างของผมอย่างนี้แหละครับ